กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย แล้วก็กราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เราก็ยังอยู่กับเว็บ ID Star Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม และวันนี้เราก็ยังอยู่คอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือการแจกโค้ดนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับผมที่กดไลค์เข้ามานะครับผม แล้วก็ คนที่เข้ามาดูแรกๆด้วยนะครับผม ขอขอบคุณมาก <coughs> ลิ้นพัน ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ลิ้นพันออกจากเหนือซะแล้วเมื่อกี้ ก็ ตอนนี้ก็ทางร้านก็มีการลดราคานะครับผม ท่านใดที่ต้องการมาจัดก็จัดได้ครับผม และเมื่อวานที่เราได้โค้ดไปนะครับ เราก็มี 70 point นะครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราให้เก็บสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาสุ่มกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม ทำคลิปสุ่มเล่นๆนะครับผมหรืออาจจะแจกโค้ดอีกสักโค้ดหนึ่งไปเลยนะครับผมก็ เรามารอเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนะผมก็สำหรับนี้ก็ท่านใดต้องการเติม point เพิ่มนะผมก็ เข้าไปที่เติมเงินนะครับผมทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้และตรวจสอบการทำรายการนะครับผมและเครดิตก็จะเข้าบัญชีของท่านทันทีนะครับผม ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายและรวดเร็วมากๆนะครับผม ก็ท่านใดต้องการมาสุ่มเพชรเกม Free Fire ก็สามารถสุ่มได้ครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับผมเน็ตก็มันไม่ดีมันไม่โหลดนะครับผมก็ขอประทานโทษนะครับผม หรือเป็นที่เซิร์ฟก็ไม่รู้นะครับผมก็ สำหรับจานหลักของเราวันนี้นะครับผมก็คือ STAR บวก JKOD 24 อีกครั้งนะครับผม STAR บวก JKOD 24 กดไปเลยครับผม ก็รับไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และโค้ดใหม่ๆของทางช่องเราก่อนรับไปก่อนใครนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน